ครับสวัสดีครับวันนี้มะเมย์มะเหมียวครอบครัวม.ม้านะครับวันนี้เรามา นั่งซาเล้งหรือว่าขี่รถมอเตอร์ไซค์ซาเล้งนะครับเพื่อดูน้ำท่วมนะครับบ้านน้ำท่วมที่บ้านปรีงนะครับ โอ้ตำบลบะอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะครับนี่ โอ้ กำลังเดินทางไปที่สะพานห้วยระวีนะครับ นี่ก็ดูน้ำท่วมนี่ด้านหลังผมน้ำท่วม ทุ่งนาหมดแล้วตอนนี้นะครับทุ่งนาก็ท่วม แทบจะ ทุกที่ครับที่ น้ำมูลล้นมานะครับ น้ำท่วมปี 2565 นะครับท่วมต่อเนื่องจากปีที่แล้วนะครับ แต่น้ำปีนี้มาไวกว่าปีที่แล้วครับ ปีนี้มาตั้งแต่สิงหานะครับ ดูครับ ดูด้านหลังครับ น้ำท่วมแบบ อย่างนี้เลยนะครับ น้ำท่วม ระหว่างเส้นทางไปอำเภอท่าตูมนะครับ ก็ตอนนี้ โดนน้ำท่วมเรียบร้อยนะครับ ไม่สามารถ ข้ามผ่านไปได้นะครับต้อง ขับอ้อมไปทางบ้านเฉนียงนะครับ นี่ก็ฝั่งอีกฝั่งนี้นะฝั่งนึงนะครับ นี่ก็ท่วมครับ โอ้สุดลูกหูลูกตามีแต่น้ำตอนนี้ครับ สองข้างทางนะครับ น้ำท่วมหมดเลย เราขับซาเล้งคู่ใจเพื่อไปดูน้ำท่วมนะครับ ดูครับ ในข้างทางนะครับข้างทาง ถนนเส้นนี้ที่จะไปท่า โอ้มันล้นมาถึงนี้แล้วนะครับ ที่จะไปอำเภอท่าตูมครับ บ้านปรีงนะบ้านปรีง ตอนนี้ท่วมเรียบร้อยนะครับสองข้างทางดูนะครับ
โอ้รถเต็มเลย
น้ำล้นเลย เป็นที่เล่นเลยเป็นที่เล่นน้ำ เล่นน้ำแล้วก็เอาน้ำรถมาล้างนะครับ ลุยลุยลุย เราลุยลุยนะครับเราจะขับลุยลุยไป นะครับ เร่งเครื่องหน่อยครับแม่ โอ้ ดูล้อครับ ลุยแล้วตอนนี้ลุยแล้ว บิดหน่อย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  ล้อด้านหลังครับดู โอ้น้ำ ท่วมหมดแล้วครับท่วมหมดแล้ว เรียบร้อยแล้วท่วมแล้วครับ อ๋อท่วมแล้วครับ ท่วมแล้วครับท่วมแล้วครับ ตรงนี้เป็นบริเวณปากทางนะครับ หมู่บ้านยางเก่านะครับ นี่ ครับน้ำท่วมครับ ท่วมเรียบร้อยเลยนะครับ นี่ศาลาริมทางครับท่วมเรียบร้อยนะครับ ว้า มีเรือไว้คอยสัญจรครับนี่เรือหาปลาตรงนี้ ตอนนี้ก็เป็นเส้นทางที่จะเดินไปตรงสะพานห้วยระวีนะครับห้วยระวี ดูครับน้ำท่วมใส่บูทมาลุยเลยนะครับนี่ ดูสุดลูกหูลูกตาครับนี่ท่วมไปหมดเลยนะครับ ท้องไร่ท้องนา เสร็จหมดครับ ท่วมหมดเลย อ๋อ ดูรถลุยน้ำ ยอด ต้องเดินครับต้องเดินเอาครับ น้ำท่วมห้ามผ่านแล้วนะครับน้ำท่วม ข้างหน้านะครับท่วมสูง โอ้เดินลุยมันมาก โอ้คลื่นน้ำ โอ้โหป้ายล้มเลย โอ้ เปียก รถใหญ่ๆอย่างนี้ถึงผ่านได้นะครับรถเล็กๆไม่ควรผ่านมานะครับตอนนี้พอน้ำท่วมสูงแล้วนะครับดูครับ ดูจากที่รถใหญ่ขับผ่านนะครับ ตอนนี้ก็ น้ำจะ ที่ผมเดินลุยมานี่เกือบจะถึงเข่าแล้วนะครับ นี่ครับเกือบจะถึงเข่าแล้ว แต่ยังไม่ถึงนะ เกือบถึงเข่าเราแล้ว ด้านหน้าจะเป็น สะพาน ข้ามนะครับห้วยระวีนะครับโอ้ตอนนี้ ท่วมมาถึงเข่าแล้วครับเดินลุยได้อยู่นะครับ แต่ก็ ต้องระมัดระวังเดินยากมาก ท่วมสูงมากตอนนี้ โอ้ แทบไม่เห็นป้ายแล้วครับตอนนี้จะท่วมถึงขอบสะพานด้านบนแล้วนะครับ สูงมากครับ ท่วมหนักมากแล้วตอนนี้ไม่สามารถ จะ มาได้แล้วสำหรับ รถกระบะรถเล็กทั้งหลายครับลุยไม่ได้แล้วครับ เพราะมันท่วมมาถึงนี่แล้วฮะถึง ขอบสะพานแล้วนะครับ ท่วมสูงมากนะครับตอนนี้เลยเข่าแล้วนะครับตรงที่ผมยืนอยู่นี้เลยเข่าแล้วนะครับ นี่ครับให้ดูครับเลยเข่าจริงๆครับอยู่ตอนนี้อยู่เข่าแล้วครับนี่ ท่วมระดับเข่าก่อนจะถึง นี่ก่อนจะถึงสะพานข้างหน้าตรงนี้นะครับ เลยเข่าแล้วไม่ไหวแล้วเดินกลับแล้ว เพราะว่าน้ำท่วมสูงตอนนี้ ฮะสะพานห้วยระวีนะตรงนี้ครับน้ำท่วมไม่สามารถผ่านได้นะครับรถเล็กรถ ขนาดกลางรถกระบะรถเก๋งนะครับต้องเป็นรถ10 ล้อรถไถเนี่ยถึงจะผ่านได้นะครับตอนนี้ เราอยู่กลางน้ำครับ เดินกลางน้ำเลย ก็ ประมาณนี้ครับสำหรับรถ สำหรับน้ำท่วมนะครับแถวถนนสะพานไปห้วยระวีนะครับ อัปเดต ให้ดูครับตอนนี้ น้ำท่วม แหมรถต้อง ใช้วิธีนะครับรถไถ ลากไปนะครับลากข้ามสะพานนะครับบริการโดย รถไถนะครับ รถไถใหญ่นะครับลาก เอามอไซค์ขึ้นข้างบนนะครับแล้วก็ถึงจะข้ามผ่านไปได้นะครับ เพราะถนนตอนนี้ รถเล็ก ไปไม่ได้จริงๆนะครับผม ท่วมหนักมาก สำหรับ น้ำท่วม สะพานห้วยระวีนะครับบ้านเส้นบ้านปรีง มุ่งหน้าสู่บ้านปราสาทนะครับ หรือเส้นทางไปอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะครับ เส้นนี้ก็ท่วมแล้วก็ ผ่านไม่ได้แล้วต้องอ้อมไปทางหมู่บ้านเฉนียงนะครับผม โอเคครับสำหรับ พา ชมหรือว่ามาดูสถานการณ์น้ำท่วม ท่วมที่ สะพานห้วยระวีนะครับ ตำบลบะอำเภอท่าตูมหรือว่าเส้นบ้านปรีง ปราสาทก็ มีประมาณนี้ครับ ท่วมไปหมดแล้วท่วมจริงๆ ท่วมทุกสิ่งท่วมถนนนะครับผมดูท่วมแบบ ผ่านไม่ได้แล้วรถเล็กต้องเอารถไถมาลากมอไซค์ข้ามมาไม่ เวฟเอสเราเวฟร้อยเราก็ลุยเหลือเกินนะครับ อ๋อซาเล้งเราลุยมาก ตอนนี้สถานการณ์น้ำ ล้นที่น้ำมูลก็ล้นเรียบร้อยนะครับล้นแล้วเข้าไปพื้นที่การเกษตรหรือว่าทุ่งนาของ หมู่บ้านนะครับชาวบ้านเรียบร้อยนะครับนู่นครับ ท่วมเรียบร้อยแล้วนะครับล้นไปแล้ว ล้นตอนนี้ข้ามไปหมดเลยนะครับ ล้นนู่นฝั่งนี้ก็ล้นแล้วนะครับล้นหมดแล้ว ฮะผ่านไม่กี่วันล้นเร็วมากน้ำมาไวน้ำมาเยอะมากครับปีนี้ครับมาไวนะครับ อยู่ครับล้นหมดครับฝั่งนี้ก็ตอนเดี๋ยวฝั่งนี้ยังไม่ล้นนะครับ ฝั่งนี้อยู่ขอบขอบตลิ่งแล้วตอนนี้ โอ้ยังอยู่ขอบตลิ่งอยู่ยังไม่ล้นนะครับ แต่อีกฝั่งหนึ่งก็คือล้นเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับน้ำมูลนะครับแม่น้ำมูล สะพาน มิตรภาพบะหนองเรือตรงนี้นะครับ ล้นเรียบร้อย สองข้างทางดูนะครับ ล้นมาแล้ว ท่วมแล้ว
อนายจะตกครับอนาย
ที่ถ่ายไปก่อนหน้านี้ยังไม่ท่วมขนาดนี้นะครับนี่แป๊บเดียวครับท่วมแล้วครับนี่ นาเราก็เรียบร้อยแล้วน้ำล้นน้ำท่วมหมดแล้วนะครับ โอ้ยให้ดูน้ำไหลนะครับ ดูครับน้ำไหล ไหลแรงมาก ก็เรียบร้อยนะครับ ที่นาเรานะครับ นาเราก็ท่วมมิดข้าวแล้วโอ้โห ล้นเรียบร้อยนะครับ รอข้ามถนนตอนนี้บอกว่าน้ำรอข้ามถนนมาแล้วครับตอนนี้จอ
ใกล้แล้ว
ที่ขอบแล้วตอนนี้ซึ่งบอกว่าลึกมากนะครับมันลึกมากไอ้ระหว่างถนนกับ พื้นนาครับต้องบอกว่าลึกจริงๆ ตอนเนี้ยน้ำสูงขนาดที่จะถึงริมถนนแล้วก็แสดงว่าใกล้แล้วครับ ใกล้จะท่วมขึ้นมาข้างบนแล้วนะครับโอ้เดอะแก๊ง ดูครับ สองฝากฝั่ง ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งมูลนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น ทางไปท่าตูมก็ท่วมเรียบร้อยนะครับ ปีนี้ปี 2565 นะครับ โอ้ดูมีการมานี่ก็มาเก็บหอยเชอรี่ครับ นี่เก็บหอยเชอรี่ครับ
โอ้เยอะหอยเชอรี่
โอ้ นี่ส่วนที่ใกล้บ้านก็จะท่วมแล้วครับจะขึ้นมาแล้วนี่ อยู่ใกล้ๆบ้าน ปีที่แล้วท่วมตอนนี้ก็ใกล้จะท่วมขึ้นมาแล้วนะครับ อันนี้ ติดถนนตอนนี้ปีที่แล้วก็ท่วมนะตอนนี้ก็กำลังจะท่วมครับกำลังจะขึ้นมาอีกแล้วนะครับ น้ำก็ไหลมาฝั่งนี้แล้วระบายน้ำมาฝั่งนี้แล้วฝั่งนี้ข้าวกำลังจะท่วมมิดอีกแล้วนะครับ ตอนนี้ยังไม่ท่วมนะครับใกล้จะมิดข้าวแล้วเพราะน้ำ มวลน้ำเยอะมากเลยครับ น้ำไหลแบบไหลแรงด้วยตรงนี้ โอ้ ใกล้จะท่วมแล้วนะครับ สำหรับคลิปพาดูน้ำท่วมบ้านปรีงนะครับ น้ำมูลบ้านปรีงก็ ตอนนี้ก็มีประมาณนี้ก่อนนะครับ ยังไงใครถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านี่ ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับบาย จู